เอาไม่เอาไม่วะเนี่ย เออเอาไม่เอาไม่ เอาแต่แรงนะ ผมแรงเลยมันเบียดที่เห็นผมแรงแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขออวยพรปีใหม่เนี่ยให้มีความสุขมีความเจริญ มีความสบายใจนะและมีความสดชื่น สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณแขกมือขอขอบคุณคุณนายอำภาด้วยโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตปอเพียงว่าอีกท่านหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเลยครับ
พอพิมพ์มานะคะพูด โอเคก็ในฐานะที่ คุณเล็กนะคะเป็นเพื่อน แต่ถ้าดูหน้าเนี่ยคุณเล็กก็จะอ่อนกว่านะคะเพราะเขาสบายใจเขามีเงินมีทองนะคะเขาทำธุรกิจได้ได้ดีและยันเองเป็นผู้จัดการโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเป็นเพื่อนกัน เรียนปริญญาตรีด้วยกันนะคะคุณเล็กก็เป็นคนเก่งค่ะเลยไม่แปลกใจว่าเขา มีลูกค้านะคะมีเพื่อนบ้านที่น่ารักน่ารักก็ อิจฉาคนในหมู่บ้านนี้นะคะถ้ามีปัญญาก็จะมาเป็นสมาชิกด้วย นะโอกาสนี้ก็ขออวยพรนะคะให้คนเล็กและครอบครัวนะคะ สุขกายสบายใจแล้วก็ธุรกิจขอให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะคะก็ขออวยพรให้แขกมีเกียรติทุกคนนะคะมีความ สุขกายสบายใจกันทั่วหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านผอครับ ครับคือท่านปยนะครับคือท่านป พิมาศ พิมมาศนะครับพิมมาศ ท่านเป็นผอของโรงเรียนยวหาดใหญ่นะครับ ก็ท่านต่อไปเป็น ผู้จัดการภาคปราโมทนะครับ ขอเรียนเชิญครับ นะครับคือคำอวยพรจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
เอาปีใหม่ไอ้ปีมดเอาเจ้า
ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมปราโมทเยาวนิชนะครับ